สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ มื้อนี้มาอัปเดตคอกหมูเฮาอีกครับ เพราะว่าหลังจากบ่ได้อยู่คอก 3-4 มื้อเนาะครับ ไปทำธุระต่างจังหวัดนะครับ มื้อนี้ก็มาพามาชมหมูแม่พันธุ์นะครับ กับลูกน้อยเขา ตอนนี้ก็น่าจะ 10 กว่ามื้อแล้วครับ ประมาณ 17-18 มื้อ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าก็แม่ให้ <coughs> มีน้ำนมบ่เพียงพอต่อความต้องการของลูกนะครับ มีตัวสูบพร้อมที่ผมเคยลงไปในคลิปก่อนๆ นะครับ นี่ครับ ก็มีตัวสูบ มีด้วยกันอยู่สองตัว แต่ว่าก็หมู่นี้ก็เริ่มกินอาหารแล้วครับ ก็ลูกเขาจะค่อนข้างจะบ่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ เอาง่ายๆ ว่าก็แม่อายุหลาย แต่ก็มีตัวนี้น่าจะเสียหายไปหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าชุดม้วนนี้ก็น่าจะผ่านแล้วครับ เพราะว่าเริ่มกินอาหารแหน่จักหน่อย เพราะว่ามื้อนี้ผมเปลี่ยนอาหารให้ เปลี่ยนรางให้ ก็เมื่อวานก็ทำความสะอาดอาบน้ำให้แม่นะครับ แล้วก็กำลังมาจากต่างจังหวัด มาถึงมื้อวานนี่ครับ แล้วก็มาทำความสะอาด คือก่อนไปก็ให้พ่อดูแลให้เนาะครับ เพิ่นก็บ่ค่อยได้เบิ่งให้ แต่ว่าเพิ่นก็แทนได้อยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่จักสิเฮ็ดนำหมูหั้นนะครับ เว้าง่ายๆ แต่ว่าแต่ก่อนเพิ่นก็เลี้ยงอยู่ แต่ว่าเพิ่นจะบ่ 100% นะครับ แต่ว่าผมก็ได้เตรียมอาหาร เตรียมอันนี้ไว้ให้เพิ่น แล้วก็สั่งไว้นะครับ คือให้เพิ่นให้อาหารให้นะครับ ก็ผ่าน 3-4 มื้อกำลังมาฮอดนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ <coughs> ตัวนี้ชุดนี้จะคลอดประมาณเดือนหน้านะครับนี่ สองแม่นี่ เพราะว่าท้อง แต่ว่ามีเดือนนี้ก็จะมีแม่สองสายนะครับพี่น้อง เดือนนี้ก็จะมีแม่สองสาย เฮาจะคลอดนะครับ ตัวนี้ รอบก่อนได้ตัวเดียวนะครับพี่น้อง มื้อนี้รอบนี้จะแก้มือได้บ่นะครับ นี่กำหนดคลอดก็จะประมาณวันที่ 17 นะครับ เบิ่งท้องก็น่าจะ นะครับ ความคิด น่าจะ มีโอกาสกว่ารอบก่อนอยู่ครับ เพราะรอบนี้มีท้องหย่อนๆแหน่จักหน่อยนะครับ ถ้าบ่ผ่านหรือจั่งใดก็ เราก็จะ ทำการปลดแม่ออกนะครับ เพราะว่าอายุ แม่นี่กับ แม่นั้น พอๆกันนะครับ มาใกล้เคียงกันไล่เลี่ยกัน มื้อนี้ก็ ฝากพ่อไว้ 3-4 มื้อนะครับเพิ่นก็ ล้างคอกให้อาหาร ได้ครับ แต่ว่า เวลาหมูป่วยเพิ่นจะบ่ค่อย รู้จักเฮ็ดปานใด แต่ว่าก็ ดีอยู่ครับ เพิ่นก็ดูแลให้เป็นอย่างดีล่ะครับ มาวางเบิ่ง ก็ไปก็ลูกค้าก็โทรตามนะครับ 3-4 เจ้าก็ บ่ได้ รีดน้ำเชื้อไว้นะครับ อัปเดตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่แม่พันธุ์แลนเลดก็ยังอยู่นะครับพี่น้อง เนี่ย ผู้สนใจก็ทัก ข้อความมาได้นะครับ หรือว่าเอาที่คอมเมนต์ มีทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ นี่ชุดนี้ก็เป็นหมูขุนนะครับ ก็มีส่ำนี้แหละครับ เพราะว่า ลูกหมูตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มทยอย บ่แม่นทยอยแล้วครับ เริ่มถามหาแหน่แล้วครับ มีหมูขุนช่วงนี้ลูกหมูก็ จะไป มีโอกาสไปอยู่ครับ คือว่าช่วงนี้ก็มี ลูกค้าโทรมาถามและทักมาถามแหน่ แต่ว่าของผมก็บ่มีให้นะครับ ราคาลูกหมู อยู่แถว จังหวัดอุบลก็อยู่ 1,200 ถึง 1,400 บาทนะครับ แล้วแต่ น้ำหนักแล้วแต่อายุแล้วแต่ตกลงราคากันนะครับ ขายอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มีถามมา ผมก็ว่ามันบ่มี เพราะว่าชุดนี้มันจะพอกระเทินนะครับพี่น้อง คือชุดนี้มันมีอยู่ มีตัวผู้ตอนอยู่ประมาณ5ตัวนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นตัวเมีย ตัวเมีย มันก็เป็น2สายเนาะครับ คือตัวหลอดๆจั่งซี้ก็บ่สามารถจะส่งได้นะครับ นอกจาก จะเอาพวกจั่งซี้ แต่ว่ามันก็พอกระเทินเนาะครับ แต่ ลูกค้าก็อยู่ในอำเภอเรานี่ล่ะครับ ที่ถามต่างจังหวัดผมก็บ่ได้ส่งนะครับ แม่นี่ก็จะได้ประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับ จะเข้า2 เดือนแล้ว หมู่นั้นก็จะเข้า3 เดือนนะครับ 2 เดือนกว่าจะเข้า3 เดือน รอติดตามชมเบิ่งครับสองแม่นั้นรอลุ้นแรงครับ คือ บ่เคยมีลาดไว้แล้วก็บ่เคย เลี้ยงดูล็อกนะครับก็เคยอยู่ครับดูล็อกแต่ว่า เวลาคลอดก็บ่ตอนรอบก่อนจะบ่ได้ผลนะครับ จะบ่ได้ ผลผลิต คือเสียหายนะครับ รอบนี้รอลุ้นแรงครับ ถ้าแม่สาวได้7-8ตัวผมก็เอานะครับเพราะว่า ความสามารถผมมีเท่านี้ก็เอาส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง คอกพู้นก็ เริ่มใหญ่ แหน่แล้วครับประมาณ3-40 30กว่าถึง40กิโลนะครับ คอกพู้น ประมาณนี้ พอกลับมาพายุก็ซัดนะครับพี่น้อง ต้นยางผมลงเลยครับ ต้นยางลงต้นหนึ่งแล้วก็มีง่ายางหักลงใส่หลังคา นี่ครับความเสียหายตัวรอบก่อนนะครับความเสียหายตัวนี้ ตัวนี้มีความเสียหาย ลำบากนิดนึงครับเพราะว่าอยู่ในป่ายางมันก็ บ่เคยอยู่ในที่โล่งแต่ว่าได้เปรียบตอน หน้าร้อนนะครับพี่น้อง หน้าร้อนนี่ได้เปรียบคือมันอยู่ในร่มยาง มันความร้อนจะบ่ หลายคืออยู่ในพื้นที่โล่งเนาะครับ ประมาณนี้แล้วครับพี่น้องครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม อัปเดตสถานการณ์ ก็ช่วงนี้ก็มี ได้ข่าวแว่วๆมาว่ามีก็เริ่ม มีโรคระบาดกลับคืนมาอีกแล้วนะครับ บ่ว่าจะเป็น ASF หรือว่า อหิวาต์แอฟริกานะครับหรือว่าเพิร์ส หลายๆพื้นที่ก็มีนะครับ โซนขอนแก่น ได้ยินข่าวว่าโซนขอนแก่นก็ ระบาดหนักนะครับช่วงนี้ หลายๆพื้นที่ก็มีประปรายนะครับแต่ว่าจังหวัดอุบลก็ ผมก็บ่ได้ เสพติดข่าว คักนะครับแต่ว่าก็ได้ยินแว่วๆมาว่าก็ขอนแก่นนะครับลงพื้นที่ขอนแก่นช่วงนี้ ดูแลสุขภาพ หมูเราให้ดีนะครับพี่น้อง ถ้าโรคลงปุ๊บ สิ่งที่ตามมาก็คือ เรื่องราคานะครับ ราคาจั่งใดต้อง มีราคาขึ้นมาอีกแน่นอนนะครับ ฝาก พี่น้องนำเด้อครับ สวัสดีครับ